ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับน้องน้ำตาลครับ อาการของการอาบน้ำครับ อาบน้ำมาแล้วก็เล่นดินต่อครับ คันด้วย ก็เริ่มไปเรื่อยๆแล้วครับ เริ่มฝึกเข้าท่าไปหลายเรื่องหลายท่าแล้วครับ ตอนนี้ก็มาถึงท่านอนอยู่ครับ นอนได้แล้วเหลือแต่ ต่อไปก็เป็นท่าสวัสดีแล้วก็เก็บของครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ อาบน้ำมาแล้วก็คันครับ อาบเหมือนไม่ได้อาบครับ น้องน้ำตาล ไปฝั่งนู้นก็นพเก้าครับ เดินอยู่กับแม่อยู่ครับ นี่ อาบน้ำแล้วมาเล่นดินตัวแดงเลยครับ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วครับ วันนี้มีโอกาสว่างครับ เจอดินทรายเล่นเต็มที่เลยครับ เล่นดินใหญ่เลยครับ อาบน้ำมาแล้ว ตาม นี่ครับ ก็มาฝั่งนี้น้องนพเก้าครับ อ้วนกลมเลย นี่ครับน่ารักมากครับนพเก้าของเรา ดูหลังก็ได้หลังกลมเลย ไม่ได้ออกไปไหนครับ คนหนึ่งอีกเชือกหนึ่ง นี่ครับน้ำตาล เล่นดินสมันเลยครับ มีเอากองทรายมาลงให้ครับเลยเล่นมันเลยครับ นี่ครับ แม่ข้ามคอกนี้มานพเก้าวิ่งตามเลยครับ ข้ามมาไม่ได้ครับ <laughs> พี่แม่หายแม่หาย นพเก้าวิ่งตามแม่ ก็ไปดูอีกเชือกหนึ่งครับ ชาบู ชาบูกลับมาจากทำงาน นอนเลยครับ นี่ครับน้องชาบู นอนตาแป๋วครับ ก็มีน้องๆช้างหลายๆเชือกครับ เป็นช้าง เช่าบ้างช้างบริษัทบ้างนี่ไข่มุกครับ กับน้องพอใจ นี่ครับ น้องไข่มุกครับ น่ารักหลายเชือกครับ นี่ เข้ากล้องบ้าง นี่ไข่มุกสงสัยจำได้ครับ นี่ครับ น้องไข่มุกของเราครับ เดินตาม แล้วก็นู่นครับ หลายๆ เชือกครับ ไม่รู้จักชื่อครับ ชาบู ยินชื่อนอนตาแป๋ว แม่มาแล้ว แล้วก็กลับไปหาน้องน้ำตาลแล้วครับ ยังคอยอยู่ ไปนพเก้า แม่ก็ข้ามคอกมา อยู่ฝั่งหนึ่งก็วิ่งตามแม่มา เอื้อ แม่หาย แม่หาย นี่ครับ หน้าแหลมคอยมาเลย เราจะข้ามมาแล้วครับ นี่ครับ นพเก้า น่ารักมากครับ ให้จะข้ามมาจริงๆ ไหมนี่ <laughs> ไม่กล้า ครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องพลายพลชัยน้องน้ำตาล กดติดตามให้เยอะๆ ด้วยเด้อครับ ครับ สวัสดีครับ